สวัสดีครับ อู๊ดแพรวอีสานคัมภีร์ไลฟ์สไตล์นะครับเนาะ มาเบิ่งมื้อนี้น้องแพรวสิพามาเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ สไตล์น้องแพรวนะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับว่ามีเมนูอิหยังเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดฟางนะครับ เห็ดฟางย่างนะครับ จะมีพริกมีกระเทียมนะครับ ต้นหอมนะครับ ลงมือกันเลยครับ ใส่พริกลงไปนะครับ ใส่พริกใส่กระเทียมนะครับ ใส่พริกใส่กระเทียมนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำเนาะครับบัดนี้ เบิ่งไปนำกันยาวๆเลยครับพี่น้อง ใส่กระเทียมใส่พริกนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ พริกที่เราย่างนั่นแหละครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ บ่ยุ่งยากนะครับเนาะ สไตล์น้องแพรวนะครับ เติมเกลือลงไปจักหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็ตำเลยบาดนี้ครับ ตำให้มันละเอียดเนาะ ตำให้ละเอียดนะครับ อันนี้ก็แบบสูตรไผสูตรมันนะครับ สไตล์ไผสไตล์มันนะครับเนาะ อันนี้ก็ละเอียดแล้วนะครับ ได้ที่แล้วก็เอาเห็ดฟางลงนะครับ อันนี้เนาะ เห็ดฟางย่างเนาะ ได้ที่แล้วก็เห็ดฟางลงไปเลยนะครับ เห็นแล้วก็เป็นตาแซ่บนะครับเนาะ เมนูง่ายๆนะครับ ทำเองง่ายๆนะครับ ตำให้ละเอียดนะครับ บางคนก็เอาละเอียด บางคนก็บ่ละเอียดนะครับเนาะ แล้วแต่ความมักของคนนะครับ ตำละเอียดมุ่นหลายก็บ่แซ่บนะครับเนาะ พอดีบ่ บ่ต้องละเอียดมากนะครับ พอดี พอดีแซ่บครับ พอดีพอประมาณนะครับเนาะ พอดีแซ่บครับ ตำพอให้ได้ที่นะครับ ตำพอให้ได้ที่แล้วก็ปรุงเลยครับ ก็ใส่ใบหอมนะครับ ใบหอม ใบ ใบหอมไอ้ ใบเลื่อยนั่นนะครับ หอมเปรย์เนาะ ใบหอมเปรย์แบบบ้านๆเรานะครับเนาะ กลิ่นจะหอมนะครับ หั่นใส่ไปเลยนะครับ ซอยใส่แบบอันนี้ก็ได้ครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ บ่ต้องพิถีพิถันอิหยังมากมายนะครับเนาะ แล้วก็ตามด้วยปรุงรสนะครับ ปรุงรสก็สิบ่มีหยังมากมายนะครับ จะมีแต่ผงชูรสนะครับ ผงชูรสปลาร้านะครับ ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับเนาะ ก็บ่มีหยังมากมายนะครับ บ่มีหยังยุ่งยากนะครับ ก็เติมน้ำปลาร้าลงไปนะครับ สไตล์บ้านๆนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนัวหลายนะครับ เพิ่นว่า แล้วก็ตำให้เข้ากันนะครับบัดนี้ ตำให้เข้ากันนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ บ่มีหยังยุ่งยากนะครับ แบบสไตล์บ้านๆนะครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะครับ ป่นเห็ดฟางนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนาะ ใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันเลยครับบัดนี้ แล้วก็สิเบิ่งเมนูหยังต่อไปนะครับเนาะ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ สองเมนูนะครับ สไตล์น้องแพรวนะครับ หน้าตาก็สิออกประมาณนี้นะครับเนาะ ป่นเห็ดฟางนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มาต่อเมนูที่สองเลยนะครับ ไข่เจียวนะครับ สไตล์น้องแพรวนะครับ ไข่สี่ฟองนะครับ ไข่สี่ฟองนะครับ ลงหม้อกระทะได้เลยนะครับเนาะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้นะครับ
เพลงกระทะดำ
เห็นแล้วก็หิวข้าวเลยเนาะครับเนาะ เป็นตาแซ่บแท้นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้น้องอู๊ดกับน้องแพรวนำแหน่เด้อครับเด้อนะครับ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กันไปยาวๆนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับ ฝากช่วยเป็นกำลังแรงใจนะครับ จับไม้จับมือกันไปนะครับ คนใดที่ไปช้าก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ กำลังไล่ไปอยู่นะครับเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ เมนูง่ายๆนะครับ สองเมนูนะครับ ป่นเห็ดกับทอดไข่นะครับ มื้อนี้เนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับเนาะครับ